ย้อนกลับไปคลิปก่อนนะคะ เราได้มีการเปรียบเทียบข้อมูลรั่วไหลกับการฝากของไว้ที่ล็อกเกอร์ใช่ไหมคะ ใครที่ยังงงอยู่ยังไม่ get อยู่เนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะ ทีนี้เราก็มีการพูดถึงกุญแจกลางที่ถ้าแฮกเกอร์มีเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปขโมยข้อมูลทีละคน หรือว่าในที่นี้ก็คือไปงัดตู้ทีละตู้แล้ว เพราะว่ากุญแจกลางเนี่ยจะช่วยให้เขาเปิดตู้ได้ทุกตู้แบบครั้งเดียว แล้วไอ้กุญแจกลางที่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร จริงๆแล้วนะคะมันก็คือ ID แล้วก็รหัสผ่านของ Account กลางนั่นเอง ซึ่งตัว Account กลางตัวเนี้ยก็คือสามารถเข้าถึงข้อมูลของลูกค้าได้ทั้งหมดเลย และปาล์มเชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทเองก็มีระบบที่เอาไว้เก็บข้อมูลของลูกค้าแบบนี้อยู่แล้วแหละ ดังนั้นเนี่ยแค่คนที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึง Account กลางเผลอทำรหัสแล้วก็ ID หลุดออกไป นั่นก็ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถเข้ามาในระบบแล้วก็ขโมยข้อมูลของลูกค้าทุกคนได้แบบง่าย ๆ เลย ซึ่งวิธีการที่แฮกเกอร์จะได้รหัสผ่านแล้วก็ ID ของ Account กลางตัวนี้มานะคะ ก็มีตั้งแต่วิธีง่าย ๆ ไปจนถึงวิธีที่ซับซ้อนมากขึ้น ถ้าใครอยากรู้ว่าแฮกเกอร์ใช้วิธีไหนบ้างในการได้ ID แล้วก็รหัสผ่านของ Account กลางมาเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปนะคะ